บางครั้งโยมมีอาการเหมือนจิตหลุด ออกจากกายไม่รู้ว่าตัวเองขณะนี้อยู่ที่ไหน ถ้าสายสมาธิจะเป็นบ่อย ดังนั้นสายสายวัดป่าเนี่ยต้องอยู่ใกล้อาจารย์เพราะ สมาธิสูงเนี่ยมันจะ หลงทางได้ ต้องเข้าหาครูอาจารย์ตอบอารมณ์กับครูอาจารย์แล้วครูอาจารย์เห็นอาการก็จะทักต้องเล่าให้ฟัง ปฏิบัติครูอาจารย์เนี่ยเขาสำคัญเลยครูอาจารย์คือเป็นครูน้อยไง เพราะนี้ต้องอยู่กับครูน้อยถ้าครูน้อยถ้าเก่งถ้าถ้ามองปั๊บ รู้ว่าลูกศิษย์มีอาการอย่างนี้แล้วก็แก้ให้แก้ตรงก็ลูกศิษย์ก็ ดีไป นะครับแต่ครูจริงๆเลยครูใหญ่คือพุทธเจ้า คุณจำไว้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ขณะนี้ไม่รู้ว่าตัวเองขณะนี้อยู่ที่ไหนนี่อันตราย การไม่รู้ตัวนี่อันตรายการ คือคุณไม่รู้ว่าคุณขาดสติ สติมันไม่ได้เตือนคุณมันนึกไม่ออก อันเนี้ยเป็นอาการที่ สมาธิสูง สติอ่อน นะครับฝึกปฏิบัติเหมือนกันแต่คุณเช็คกับสติกับสมาธิมัน มันสมดุลแล้วมันไปด้วยกันมันเกื้อหนุนกันไหม หรือมันขัดแย้งกัน นะครับ จนต้องตีแขนตัวเองให้มีสติกับอ่ะคุณก็มีสตินะฉุกคิดได้นะ ดึงตัวกลับได้ ดังนั้นเดินจงกรมนะครับคุณอย่าเผลอเข้าภวังค์แล้วก็ปล่อยปล่อยกายปล่อยใจนะครับ แล้วมันก็จะหาย พอหายไปแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้ว นะครับนี่หายแบบไม่รู้ตัวนะครับ บางครั้งเกิดตอนขับรถอยู่บนถนนเนี่ยอันตราย อย่าอย่าเพ่งอย่าอย่าสำรวมจิตตอนทำอยู่กับเครื่องจักร นี่คือไฟบังคับเลยคุณทำที่บ้านคุณทำแล้วมีอะไรก็ยังยังอยู่ในตรงนี้ไม่ได้ไปไหนไม่อันตราย นะครับแต่ถ้าคุณทำกับข้าวทำอะไรก็หยิบน้ำเดี๋ยวก็วูบเดี๋ยวก็ไฟลวกตัวเอง นะครับ คือต้องต้องการทำให้ถูกทำดีให้ถูกสถานที่ ทำดีให้ถูกเวลาทำดีให้ถูกตัวบุคคล แล้วคุณจะได้อานิสงส์ ของการทำความดี เสริม บุญวาสนาบารมีคุณ นะครับ อย่างเนี้ยเราจะทำความดีเนี่ยเนี่ยเพื่อนข้างบ้านเนี่ย นะครับบุญเส้นอย่างเงี้ย ทำความดีให้ตายกันไม่ได้เพราะทำดีไม่ถูกตัวบุคคล เพราะนี่แย่งเจ้าอย่างเดียวครับ เสียไม่เอา ได้เอาหมด คนอย่างนี้ คบแล้วผ่านนะครับคบในงาน อย่าไปคบแบบสนิทสนม ไม่ได้นะครับ ตกใจอยู่ช่วงสั้นๆ หนึ่งถึงสอง นาทีก็อันตรายนะครับ แวบเดียววูบเดียวก็อันตรายแล้วขับรถเนี่ย นะครับ โยมสังเกตตัวเองจะเป็นช่วงที่มีการปฏิบัติธรรม หลังกลับจากวัดหรืออยู่ที่บ้านถ้านั่งสมาธิทุกวันก็จะเป็นค่ะคุณคลายเลยคุณเดินจงกรมให้มากกว่านั่ง คุณอาจจะฝึกสายอื่นมาแล้วเข้าสมาธิได้เร็ววูบได้เร็ว นะครับเข้าภวังค์ได้เร็วอะนะครับเพราะว่ามันมีเส้นทางให้จิตคุณ เดินเข้าภวังค์อยู่แล้วรวมสมาธิแวบเดียวก็เข้าได้ นะครับ แวบเดียวนะครับนั่นคือคือเส้นทางมันคุ้นพอหลับตาวางอารมณ์อย่างนี้ปุ๊บเข้าภวังค์ได้เร็วเลย นะครับแล้วส่วนใหญ่จะชอบ ไม่ต้องกำหนดมากไม่ต้องกำหนดนาน เข้าสมาธิได้เลยจะชอบ แต่สายนี้โหเจอลำบากเพราะมันเป็นสมาธิแบบเปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจรับตั้งห้าหกทางอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว แต่คุณฝึกเป็นปัจจุบันเกิดดับได้นะครับคุณจะโล่งเลยครับ เพราะมันเป็นทางสายเอกทางเดียวที่ล้าง รูปนามขันธ์ห้าได้ครับ ทิ้งได้ นี่ถึงเป็นทางสายเอกพระองค์เทศเรื่องขันธ์ห้าตลอดคุณไปศึกษาเรื่องขันธ์ห้าดี รูปหนึ่งนามสี่รูปดับแต่นามไม่ดับนามมันมีตั้งสี่ นะครับ หลังจากอยู่นั่งสมาธิทุกวันเดินจงกรมค่ะเดินให้ได้สี่ห้าหกแล้วคุณจะตื่นตัวได้ดีแต่ถ้าคุณตีตัวเองได้คุณก็ถือว่าโอเคนะ ยังมีบุญเก่าช่วยกระตุกให้คุณแคล้วคลาด ขับรถไม่ได้นะครับ นะครับถ้าง่วงก็จอดนอนก่อนเลยนะครับ จอดนอนแล้วก็ล็อกรถให้ดีนะครับไปจอดตามปั๊มตามอะไรเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีมาเห็นมัน คนเดียวเงี้ย แล้วจอดตรงที่คนคนเยอะๆหน่อยก็เปิดเครื่อง เราจะได้ร้องคนจะได้มาช่วยไม่จะไปจอดทั้งมืดตื้อเลยเงี้ย เป็นผู้หญิงต้องฉลาดนะครับเรื่องพวกนี้ แล้วเดินในห้างในอะไรพวกนี้คุณก็เหลียวซ้ายเหลียวขวาดูให้ดีนะครับสังหรณ์เนี่ยจึงสำคัญครับ ไม่ใช่สังหรณ์แบบฟุ้งซ่านนะครับสังหรณ์แบบให้มันมากระทบเองเตือนเองนะครับ อันนี้แหละที่คุณยังไม่เคยเจอ จึงบอกว่ามันไม่มี แต่คุณทำสมาธิแล้วก็พอสงบนิ่งกับสงบแล้วไม่มีอุปทานเนี่ย คุณจะมีสภาวะเนี่ย เพราะคุณใช้เครื่องมือของสมาธิ ดึงให้มัน เกิดสภาวะ นี่คือฟิสิกส์อีกตัวแหละ นะครับ ข้าพเจ้าปฏิบัติ